สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอเทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ หนึ่งร้อย ปี ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม แล้วก็ใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายครับ นั่นก็คือ มีดหมอท่านนั่นเองนะครับ ในยุคนี้ถือว่าไม่เป็นสองรองใครนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมา ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสม ร่วมกันนะครับผม เริ่มจากนี่นะครับ พระบูชาขนาด ห้า นิ้วนะครับ เนื้อทองเหลือง ลมมันปูนะครับจำนวนการสร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ รุ่นหอระฆังปี หกสิบ ปลุกเสก สี่ วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ องค์นี้นะครับ หมายเลข สิบสาม นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ จะอุดเป็น นะครับ เป็นรูปหล่อ หอระฆังนะครับ แล้วก็มวลสารที่อยู่ในตะกรุดหลอดแก้วนี้ก็จะเป็น จีวรเกศา นะครับ ชานหมาก สีผึ้ง แล้วก็ผงพุทธคุณต่างๆนะครับผม นะครับ ตอนนี้ถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากมายนะครับสำหรับพระบูชา นะครับ มีคนตามเก็บเยอะแยะมากมายนะครับทำให้ราคาตอนนี้ขยับขึ้นไปค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับ ส่วนรุ่นหอระฆังแบบนี้นี่ก็ถือว่า เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่าสร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเข้ามาง่ายๆนะครับ องค์นี้ผ่านมือผมองค์ที่สามเท่านั้นนะครับผม นะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์ครับมาพูดคุยกันนะครับผม นะครับ หรือ Facebook Fanpage นะครับ ที่เคยนำเสนอไปในคลิปก่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับ เหรียญหล่อระฆัง รุ่น หอระฆังปี หกสิบ เช่นกันนะครับ เนื้อเงินแบบนี้สร้างเพียง เก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับผม องค์นี้ครับหมายเลข สิบสอง นะครับ เป็นหมายเลขวันเกิดของหลวงพ่อนะครับผม อยู่ในกล่องกำมะหยี่สีแดงสวยงามนะครับ นี่นะครับ นะครับ ของ แท้ๆนะครับ ใครได้ไปก็จะสบายใจไปเลยนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วของที่ผมเอามานี่เอามาจาก ทีมผู้สร้างนะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆเช่าหาสบายใจนะครับ ได้ของแท้ชัวร์ นะครับรับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับผม นี่เลยนะครับ รุ่นหอระฆังปี หกสิบ เช่นกันนะครับ ขนาด สองจุดห้า นิ้วจำนวนการสร้าง สามร้อยห้าสิบ เล่มนะครับเล่มนี้หมายเลข แปดสิบแปด นะครับผมนะครับ ตอนนี้ผม เหลือแค่นี้นะครับ รุ่นหอระฆังนะครับเพื่อนๆทักมาก็นะครับ เช่าบูชาไปหมดแล้วนะครับผม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับเบี้ยแก้นะครับ นี่นะครับ จำนวนการสร้าง เก้าสิบเก้า ตัวนะครับ ถือว่าเป็นของหายากมากนะครับ เพราะว่าใครๆก็รู้นะครับ อย่างในคลิปนี้หลวงพ่อบอกว่านะครับ กันได้ทุกอย่างนะครับ แก้ได้ทุกอย่างนะครับ คุณสงคุณไสยมนต์ดำอะไรพวกนี้นะครับ แก้จนก็ได้นะครับ หลวงพ่อบอกนะครับผม ในคลิปเคย ได้ดูอยู่นะครับ ท่านพูดไปนะครับ นี่นะครับ แพงนะครับ ผมบอกเลยว่าเอามาค่อนข้างที่จะ หนักอยู่นะครับ แต่ก็ว่าแต่ก็ต้องฟิตตู้มาเพื่อจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ อย่างนี้ก็เลี่ยม นะครับ ถือว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับ มีดที่เห็นอยู่ นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น นะครับ เป็นตำนานแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สร้างหอฉัน นะครับยาเหล็กอาถรรพ์ นะครับ นะครับ สร้างหอฉันนะครับ ต่อโคตพระรุ่นแรกนะครับ ไตรมาสปีหกสิบ เสาห้าปีหกสิบ นะครับ หอสร้างหอฉัน ปีห้าเก้านะครับ แปดรอบปีหกสิบนะครับผม นะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ที่ นะครับแอดมินก็มีนะครับให้เพื่อนๆได้ทักหา นะครับใครที่สนใจนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นรุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า ครับอนาคตนะครับ มาแน่นอนนะครับเพราะว่า ราคาตอนนี้ยังไม่แรงมากนะครับยังมี นะครับเขาเรียกว่าช่อง ระยะให้ดีดตัวขึ้นไปอีก สองสาม เท่าได้สบายๆเลยนะครับผม นะครับเพราะว่าปลุกเสกสามวาระนะครับใบนี้ก็จะเป็นนะครับ เหล็กอาถรรพ์นะครับ คือเขาไม่ได้จ้างผมมาโปรโมทนะครับแต่เท่าที่ผมติดตามมานะครับผมเองก็ไม่ได้จองไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แต่เป็นรุ่นที่น่าสนใจน่าเก็บน่าเล่นหาที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นหลังๆออกมานะครับผม นะครับ ยังมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม อ่า อย่างนี้ก็จะมีหลุดเข้ามานะครับ เพิ่งมาถึงครับก็คือ นะครับ สองจุดห้า นิ้วปี หกหนึ่ง นี่นะครับ ลายตอกช่าง นะครับ ยุคเก่านะครับ ก็จะมีความ อ่อนช้อยงดงามนะครับ ต่อโค้ดพัด เก้าเจ็ด นะครับ เบาๆอย่างนี้น่าจะเป็นไม้ขนุนนะครับผม นะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผม นี่นะครับ มีดในตำนานทั้งนั้นนะครับ อ่า เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ไม่จำเป็นต้องดู อ่า มีดที่อยู่ในคลิปนะครับ แอดมินมี มีดหลายรุ่นนะครับ อ่า อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ จะสนใจรุ่นไหนก็มีสเปคในใจยังไงก็ลองทักเข้ามานะครับ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรือว่า จะเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับผม นะครับ ก็จะมี นะครับทำการซื้อขายได้ปกติ นะครับ เหมือนกับแอดมินเลยครับ แต่ว่าแอดมินนี่ค่อนข้างที่จะงานเยอะนะครับ ดังนั้นก็ ใน Facebook Fanpage ก็จะมีคนเราตอบคำถาม นะครับ แล้วก็ทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ อันนี้เป็น Facebook Fanpage ของแอดมินเองนะครับผม นี่นะครับ ดูจากนี้เลยนะครับ นะครับ ยังมีมีดวาระที่สวยเยอะแยะมากมายนะครับ ที่จะแบ่งปันรวมทั้งมีดวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม และปีนี้ หกสี่ นะครับ มีแบ่งปัน แน่นอนนะครับ รวมทั้งมีดวาระดีๆที่สวยนะครับ เราก็จะ นำมาเอามานำเสนอนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับผม แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ Facebook Fanpage นะครับผม คลิปนี้นะครับก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุวันนะสุขภละ ลาภยศสุขสรรเสริญสิปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทางทางและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม